สู่ช่วงที่สองของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching นะครับ เรายังอยู่กับคุณทรงยศคันธมานนท์ Founder และ ซี อี โอ ของบมจ. Ready Planet นะครับ ยังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันใหม่ของ Facebook ที่ออกมาสู้กับ Twitter นะฮะ Threads อันนี้เป็นสิ่งที่คุณทรงยศชี้เห็นนะครับว่าการต่อสู้นี้เข้มข้น แล้วก็อาจจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง เพราะว่าต้องเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นนะถึงจะอยู่รอดได้ แต่ว่าในแง่ของเอ่อเราเราท่านๆเนี่ยซึ่งเป็นผู้ใช้เนี่ยควรจะให้ความสนใจแค่ไหนนะครับ คุณทรงยศคิดว่าจำเป็นต้องสนใจใช้มันแค่ไหนครับ
ก็ผมคิดว่าเป็นโอกาสนะฮะมันเหมือนเวลาเราเห็นโซเชียลมีเดียอันใหม่เกิดขึ้นนะครับ มันก็เหมือนเป็นการจับจองพื้นที่อะฮะ
อืม
ในช่วงต้นๆนะฮะอันนี้ผมเรียกว่าเหมือนเปิดเมืองใหม่ก็แล้วกันนะฮะ
อืม
ถ้าถ้าเรานึกถึงว่าสมมติว่าอยู่ดีมีการเปิดเมืองใหม่นะครับมีการแบบพัฒนาเมืองขึ้นมาใหม่แล้วก็พื้นที่มันยังไม่ค่อยมีคนเข้าไปอยู่อาศัยเนี่ย
ครับ อืม
สิ่งที่เราต้องต้องต้องสนใจคือว่าวิสัยทัศน์ว่าเรามองว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
คือมันก็มีสองแบบคือแบบอันที่หนึ่งก็คือว่าแพลตฟอร์มนี้ก็จะเติบโตขึ้นนะฮะจากคนเก้าสิบล้านคน
อืม
มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยท้ายสุดอาจจะเป็น สามสี่ร้อย ล้านคนนะฮะประมาณหนึ่งในสี่ของ Instagram อย่างเงี้ย
อืม
นะครับซึ่งอันนั้นก็ถือเป็นตลาดใหญ่มากงั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ไปเริ่มตั้งแต่ช่วงต้นๆเนี่ย
อืม
เราอาจจะสูญเสียโอกาสในการหาคนที่เรียกว่าเป็น follower นะครับคนที่เป็นแฟนๆที่จะมาติดตามธุรกิจเราเพราะในช่วงแรกๆเนี่ยคนที่ไปเปิดบัญชีทำธุรกิจเนี่ยอาจจะมีไม่มาก
อืม อืม
ดังนั้นคือสังเกตดูนะครับคนที่เข้าไปใช้แอปใหม่เนี่ยคือเจอข้อมูลอะไรเจอบัญชีไหนเจอสำนักข่าวไหน follow หมดนะฮะ
อืม
คือ follow ไว้ก่อนเราเราก็จะหา follower ได้ได้ง่าย
อืม
ได้ง่ายเหมือนเหมือนแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งอ่ะมันมีคนไปเปิดเป็นเหมือนกับว่าบัญชีธุรกิจเป็นบัญชีสื่อต่างๆมากมากมายแล้วเนี่ย follower จะอ่าพอพอมันไม่ได้เติบโตแล้วเนี่ยมันอาจจะหายากขึ้นนั้นอาจจะต้องใช้โฆษณางั้นแต่ถ้าเกิดแอปนี้มันมันแป๊กนะฮะมันไม่โตก็เราก็ต้องดูว่าเราลงทุนอะไรมาก
อืม
ผมผมเลยแนะนำว่าทุกธุรกิจนะครับณตอนนี้ถ้าเกิดเราทำธุรกิจที่มันมีการเชื่อมต่อกับออนไลน์นะครับมีโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มใดๆก็ตามเนี่ย Threads เนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่แบบไก่กาคือเป็นของบริษัทที่เป็นยักษ์ใหญ่นะครับผมเขาว่าเขามาเพื่อโตอ่ะดังนั้นเราก็ต้องเข้าไปจับจองพื้นที่ไว้ก่อนนะฮะคือก็คือไปเปิดบัญชีไว้ก่อนเลยนะครับใส่โปรไฟล์เข้าไปใส่คอนเทนต์เข้าไปเริ่มต้นสักหน่อยหนึ่งนะครับ
อืม อืม
อาจจะมีคนเหมือนมาเจอเราแล้วก็ follow กันไป นะครับคือโดยโดยเฉพาะใครที่แบบมีอยู่บน Instagram อยู่แล้วฮะมีบัญชี
อืม
Instagram อยู่แล้วก็ก็ย้ายมา ไม่ใช่ไม่ไม่เชิงย้ายมีการเหมือนมาเปิดนะครับบน Threads เนี่ยเพิ่มทำได้ง่ายแต่ถ้าใครบางธุรกิจเนี่ยก็ไม่ได้มีบัญชีบน
ครับ
Instagram ผมว่าก็ต้องไปสมัครที่ Instagram ก่อน
อืม
แต่แล้วค่อยมาเปิด Threads นะครับเพราะว่า Threads ตัวนี้มันไม่ได้เปิดให้เราสมัครโดยตรงนะ
ครับ
เราต้อง ไปเปิดบัญชีที่ Instagram ก่อนผมว่า มันเหมาะกับทุกธุรกิจเลยเพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนเป็นสื่อที่มีความเป็นกลางนิดนึงฮะสามารถเอามาใช้ในการถ่ายทอดสินค้าบริการของเราได้ไม่ไม่เคอะเขินนะฮะเพราะว่าเราเราไม่ได้กำลังจะคุยอยู่กับเพื่อนนะฮะ
อืม
นะฮะใน Facebook เนี่ยบางทีพี่มาแบบขายของมากๆเนี่ย network ของพี่มันเป็นเพื่อนสมัยเรียนอะไรต่างๆมันก็จะดูโอ้คนนี้แบบ
อืม
commercial จ๋าเนี่ยแต่ใน
อืม
Twitter เนี่ยเราเปิดบัญชีสำหรับเอ่อเรื่องข่าวสารของบริษัทนะฮะเราเราก็โพสต์ไปเลย
อืม อืม
เพราะในใน Facebook ปัจจุบันนะถ้าไปเปิดเป็นเพจ เอ่อที่เป็นธุรกิจเนี่ยโพสต์ไปไม่ค่อยไม่ค่อย reach นะฮะไม่ค่อย reach ไม่คนคนไม่ค่อยเห็นนะครับ
อืมอืม อืม
แต่ว่าในใน Threads เนี่ยผมเชื่อว่าในช่วงเอ่อปีสองปีแรกเนี่ยมันจะเป็นโอกาสทองเพราะว่าโฆษณายังไม่เข้าหรอกครับ
ครับ
เขาเขายังไม่ไม่ไม่ทำโฆษณาเท่าไหร่
อืม
ก็ก็เป็นโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่า organic traffic นะฮะเป็นเป็นเหมือนกับว่า เอ่อผู้เยี่ยมชมที่เข้ามาติดตามเราแบบแบบธรรมชาติโดยเราไม่ต้องจ่ายตังค์
ครับ
ก็ก็ enjoy กับ
ควร
ช่วงนี้กันได้ครับ
ควรจะสมัครในนาม บุคคลนะเหมือนอย่าง Instagram ส่วนใหญ่เป็นบุคคลนะหรือว่าในนามบริษัทเนี่ย
ผมว่าต้องสองแบบฮะคือถ้าเราเป็นบุคคลเราก็เอาคือคือเราต้องมี account บุคคลบุคคล
อ่ะ
ด้วยหนึ่งอันแหละ
อ่ะ
แล้วก็สมัครในนามที่เป็น business ด้วยฮะคนคนละแยกกันไปเลยฮะ
อืม อืม
คือถ้าเป็น business ก็ก็ก็โพสต์เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ business เราอะฮะ
อืม
อ่าแต่ถ้าเป็นบุคคลเราก็อาจจะโพสต์ business บ้างแล้วก็โพสต์เรื่องราวข่าวสารที่เราสนใจงานอดิเรกของเราอะไรก็ได้นะฮะ
อ่ะ
คือคือใช้มันเหมือน Twitter อ่ะไม่ไม่แทบไม่ต้องไม่ต้องเรียนรู้เลยแต่ว่า Twitter เนี่ย คือในเมืองไทยก็ถือว่าไม่ไม่ค่อยได้รับความนิยมในในกลุ่มคนทำธุรกิจมากเท่าไหร่เพราะว่า มันมันเหมาะมันเหมาะกับพวกสื่อมากกว่า
อืมอืม
โดยอย่างพี่จีระเนี่ยเป็นสื่อเป็นแบบหรือว่ารายการต่างๆหนังสืออะไรต่างๆ
อืม
magazine ต่างๆหรือว่าสื่อออนไลน์ต่างๆ publisher ต่างๆเนี่ยผมผมว่ามามามาสร้างบนแบบ Threads เนี่ยเหมาะมากเลย
อืม
เพราะถ้าเกิดเขาเกิดเนี่ยแล้วก็ฐาน user เขาเอ่อมากขึ้นเรื่อยๆอนาคตเราเราก็จะดีไปด้วยฮะ
ครับ ครับฟีเจอร์มันมีอะไรบ้างฮะผมเห็นมันให้ใส่ตัวอักษรได้ถึงห้าร้อยตัวอักษรซึ่ง มากกว่า Twitter Twitter ให้สองร้อยแปดสิบใช่ไหมฮะ
เอ่อ Twitter อ่ะผมจำตัวเลข exact แบบเป๊ะไม่ได้ผมว่าตอนนี้ไม่น้อยนะครับผมว่าตัวอักษรเนี่ยน่าน่าน่าจะมากเช่นเดียวกันนะฮะ
อืม อืม
ครับแต่ว่าก็ห้าร้อยตัวอักษรก็ยังน้อยถ้าเทียบกับ Facebook ถ้าเกิดเราจะไปโพสต์อะไรที่มันเป็นแบบข้อความยาวๆนะฮะ
อืม อืม
ดังนั้นมันก็เลยต้องมีความแบบสรุปอ่ากระชับนิดนึงนะฮะ
อืม อืม
คือไม่เยินเยอะนะครับแล้วก็เน้นกับข้อมูลที่มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าคือปุ่มเรียกว่าเหมือนกับแชร์ต่อเนี่ย
อืม
อ่ามัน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 ง่ายนิดเดียวอะ
อืม
อ่าตรงเนี้ยมันมันจะเกิดการไวรัลได้ง่ายถ้าเราเอ่อลงคอนเทนต์อะไรที่มันมันเหมาะกับการไวรัลอะฮะครับ
ครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยใส่วิดีโอได้ยาวกว่า Twitter เห็นบอกว่างั้นน่าจะห้านาทีถ้าจำไม่ผิด
ครับ
ของ Twitter ได้แค่สองนาทีกว่า
ใช่ใช่ผมว่าผมว่าก็อาจจะต้องมีเอ่อเหมือนกับสูตรอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างนิดนึงเพื่อจูงใจอะ
อืม ให้มากกว่า
ที่ที่ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะผมว่าปัญหาของ Twitter เนี่ยมันมี Account ผีจำนวนมาก
อ๋อ
คือเหมือน Twitter เนี่ยมันคือพูดง่ายๆเขาไม่ค่อยเซ็นเซอร์ชิพอะ
ฮะฮะ
คือไม่ค่อยเซ็นเซอร์อะ
อ่า
มี Account คอนเทนต์ที่เป็นใต้ดินเนี่ยอยู่จำนวนไม่น้อยนะฮะจำนวนไม่น้อยคอนเทนต์สีเทาอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
อ่ามันคล้ายๆกับว่ามันเป็นแพลตฟอร์มค่อนข้าง open นะครับเสรีนะฮะ
ครับ
เอ่อแล้วก็มี Account ที่ว่ากันว่านะเป็น Account ที่แบบเป็นบอทนะฮะ
อ๋อ
มันมันมันก็เลยเหมือนกับสามารถสร้าง กระแสสร้างเทรนด์อะไรได้ฮะ
อืมอืม
เพราะว่าบางทีอะเราเราไม่รู้ว่าไอไอเทรนด์ที่อยู่ใน Twitter เนี่ยมันมันเป็นการ สร้างขึ้นมาแบบออร์แกนิกหรือเปล่าแบบคนมันเห่อเรื่องนั้นหรือว่ามันกระแสเรื่องนั้นขึ้นมาโดยธรรมชาติหรือว่าจริงๆแล้วมีการ
อืม คนสร้างขึ้น
อ่ามีการปั่นขึ้นมาอันเนี้ยก็ก็มีคนตั้งข้อสังเกตอยู่อยู่มากแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดนะครับแพลตฟอร์ม Twitter จะมี Account ที่ไม่คือถ้าหากบอทออกไปแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะอาจจะเหลือคน <laughs> น้อยลงไปมากอะไรเงี้ย
อืม หรือหรือที่เราเรียกกันว่า
อ่าแต่ค่าย Facebook เนี่ย
เมืองไทยเรียกว่า
ครับ
ไอ โอ ใช่ไหมฮะ
ใช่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 ครับ ใช่มี Account ที่แบบว่าหนึ่งคนอาจจะ control เป็นพัน Account อะไรเงี้ยพี่พี่เคยเห็น
แล้ว ไอจีหรือว่า Threads มันมีไม่ได้เหรอฮะมันทำได้ไหมฮะ ไอ โอ
อ่าผมผมรู้สึกว่าค่าย Meta จะให้ความสำคัญเรื่องนี้มากมากหน่อย
อืม อืม
คือให้ความสำคัญกับเรื่องของการ control เนื้อหานะครับควบคุมเนื้อหารวมถึง Account ที่เรียกว่าเป็น Account ผีอะครับ
อืม
เป็นเป็น Account ที่เป็นบอทต่างๆนะฮะ แต่ทุกวันนี้ถามว่ามีไหมผมเชื่อว่าก็ต้องมีแหละ แต่ว่าเขาเองก็จะมีฝ่ายเอ่อนโยบาย policy ที่มาแบบทำไงให้มันมันไม่มากอะฮะ
อืม ครับ
ก็เลย เอ่อข่าวเกี่ยวกับเรื่องเอ่อกระแสปั่นอะไรเงี้ย บนแพลตฟอร์มของค่าย Meta เนี่ยมันมันไม่ค่อยเยอะ
อืม
มันไม่ค่อยเยอะ ผมผมก็คิดว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดต่างหรืออาจจะเป็นจุดดีอันหนึ่งที่ทำให้เอ่อเราเห็นแพลตฟอร์มที่มีความ real มากขึ้นนะฮะ
อืม
นะครับแต่แต่ข่าวของทาง Facebook เองอะมันก็มีชื่อเสียงซึ่งอาจจะ มีข้อ concern หมายถึงมีข้อแบบ คนคนกลัวอยู่เหมือนกันนะฮะเรื่องของ privacy อะฮะ
อ่าอ่า
ของการที่เขาเอาข้อมูลของการใช้งานของเราของ user ต่างๆเนี่ยไปใช้ในการ target โฆษณา
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยก็ก็ถือว่ามีชื่อเสียง <laughs> ในด้านนี้นะครับคนก็อาจจะมีความกลัวนิดนึง
อืม
อย่างยกตัวอย่างนะครับ เก้าสิบ ล้านคนที่เอ่อ Threads เนี่ยมี active user มีมีคนสมัครใช้อยู่ปัจจุบันเนี้ย
ครับ
พี่จิระเชื่อไหมว่ายังยังไม่ได้เปิดในยุโรปเลยนะครับ
อ๋อเหรอฮะโอ้โห
ใช่ครับเขาเปิดในอเมริกากับประมาณร้อยประเทศอ่าที่อังกฤษเปิดนะฮะแต่ว่าในยุโรปกลุ่มประเทศ
ถ้าทำไมทำไม
อี ยู เนี่ยไม่ไม่เปิดไม่ได้เปิดและยังไม่มีแผนที่เปิดให้
มีเหตุผลอะไรทราบไหมฮะ มีเหตุผล
อะไรนะฮะ
มีเหตุผลอะไรทราบไหมฮะถึงไม่เปิดในยุโรป
ก็ก็มีคนคาดเดากันว่าเพราะว่าที่ยุโรปเนี่ยเขามีกฎหมายเกี่ยวเรื่อง privacy อะฮะเอ่อข้อมูลส่วนบุคคลที่อะที่เข้มงวดแล้วก็เข้มงวดมากขึ้นนะครับ
อ๋อคุณโดนฟ้อง อืม
รวมถึงล่าสุดอะเมื่อไม่นานเนี่ยเขามีกฎหมายพระราชบัญญัติใหม่นะครับเรียกว่า Digital Market นะฮะ คือหมายถึงว่าแพลตฟอร์มไหนที่เป็นแพลตฟอร์มเขาเรียกว่าเหมือนเป็นประตูในการที่จะใช้ข่าวสารโซเชียลมีเดียเนี่ยแพลตแพลตฟอร์มใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีกฎหมายมาควบคุมอ่ะ
อืม
อย่างเช่นนะครับอ่าแพลตฟอร์มเนี้ยการแบบเรียงข่าวการเรียงข้อมูลเนี่ยจะต้องไม่ bias นะฮะจะต้องไม่เอาของบริษัทตัวเองขึ้นก่อน
อืม อืม
อ่าแล้วก็เอาบริษัทอ่าคนอื่นหรือคู่แข่งเป็นรองเงี้ยคือพูดง่ายๆห้าม
อืม
ห้ามแบบให้ความสำคัญกับสินค้าของตัวเองก่อน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นนะกระแสเงี้ยอย่างแพลตฟอร์มใหญ่ๆอย่าง Search Engine มักมักโดนกันในยุโรปอย่างเงี้ย
อืม
ในในเมื่อก่อนนะสมมติว่าเราไป search keyword อะไรก็ตามแล้วก็ปรากฏว่าบริษัทอย่างเอ่อค่ายใหญ่ๆเขาที่ทำ Search Engine เนี่ยเขาเขามีเองเนี่ย
ครับ
มีคนตั้งข้อทำไมมันชอบติดอันดับต้นๆ <laughs> แต่ถ้าเป็นของคู่แข่งทำไมไม่ค่อยติดอันดับอะไรเงี้ยมันมีคนตั้งข้อสังเกตตรงนั้นนะ
อืม อืม อ่า
นะครับ ก็ทาง อี ยู ก็เลยเพิ่งออกกฎหมายใหม่มาเพื่อมีผลนะเมื่อประมาณต้นปีนี้เองฮะ
อืม
ผมเชื่อว่าทาง Meta เองเนี่ยเอ่อจริงๆก็ไม่ได้ผมเชื่อเอ่อคนเดียวหรอกก็ก็มีคนคิดว่าก็คงเป็นเหตุผลนี้แหละ เพราะเขากลัวว่าไม่รู้ไปเอ่อเปิดตัวแล้วแบบเดินไม่ดูตาม้าตาเรือโดนปรับโดนฟ้องโดนอะไรกันมาขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
ก็เลยไม่ไม่ได้เปิดฮะ
ครับ
โห ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นปัญหาของแพลตฟอร์มนี้หรือเปล่า เพราะว่ายุโรปเองก็ถือว่าเป็นเป็นเขตเศรษฐกิจอ่ะ
อืม อ่า
คนที่ใช้ที่นะใช้ภาษา เอ่ออาจจะอังกฤษได้ภาษาเอ่อต่างๆเนี้ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นปัญหาก็ได้
ครับ
ครับ
นี่ผมเข้าไปดูข้อแตกต่างระหว่าง Threads กับ Twitter นะฮะ Threads เนี่ยทำได้ไม่เหมือน Twitter ตรงที่ว่าส่ง direct message ไม่ได้ ไม่มี desktop option แล้วก็ใส่ hashtag ไม่ได้ สามอย่างนี้ก็สำคัญนะครับคุณทรงยศ
เอาผมว่าเวอร์ชันที่เขาเปิดเนี่ยเป็นเวอร์ชันแบบแบบเริ่มต้นนะฮะพี่พี่จิระไม่ต้องห่วง
อ้าว <laughs> มาแน่
<laughs> คือหลักการทำ product คือเขาจะเอา feature หรือว่าที่สำคัญเนี่ย feature คุณสมบัติที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ เปิดตัวให้ใช้ก่อนนะฮะ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็จะค่อยๆทยอยเติมทำเพิ่มนะผมเชื่อว่าอะไรที่เป็นเป็นปัญหาแล้ว
อืม
user เรียกร้องเนี่ย เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเขาก็จะเปิดเพิ่มเปิดเพิ่มเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็อาจจะมี feature ที่แตกต่างมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเมื่อวันใดวันหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่ามี user พร้อมนะครับผมเชื่อว่าเครื่องมือในการ ทำธุรกิจนะครับเครื่องมือในการทำโฆษณาเนี่ยค่าย
อืม
Meta เนี่ยเขาพร้อมอ่ะ
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เขามีเครือข่ายที่เรียกว่า advertiser นะครับเครือข่ายของธุรกิจต่างๆแบรนด์ต่างๆนะครับที่ลงโฆษณาทั้งทำเองทั้งผ่านเอเจนซี่เนี่ยอยู่บน
อืม ครับ
Meta อยู่บน Facebook อ่ะอยู่บน
ครับ
Facebook อยู่บน Instagram
ครับ
เป็นล้านรายนะครับงั้นถ้าวันหนึ่งอ่ะแอปนี้มันมี user พร้อมเมื่อไหร่นะถึงเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ธุรกิจนี้ก็สามารถที่จะ ทำการค้าได้ได้ได้อีกมากนะ
ครับทั้งนั้นเราควรจะไปเป็นสมาชิกก่อนจะได้มีคนติดตามเยอะๆแล้วก็เราได้สื่อสารกับคนเหล่านั้นได้ใช่ไหมฮะ
ก็ถือเป็น ใช่ครับผมว่าเราปฏิเสธโอกาสนี้ไม่ได้เลยไม่ว่ามันจะเกิดหรือมันจะแป๊กก็ตามผมว่าเราต้องเข้าไปก่อนเพราะว่าต้นทุนในการไปเริ่มต้นไม่ไม่สูงเลยนะฮะ
อืม
เข้าไปยังไงก็จับจองชื่อตัวเองไว้ก่อนนะครับ
อืม
นะครับบางคนแบบชื่อมันอาจจะยังว่างอยู่ด้วยถ้าเกิดเรามีอยู่ ไอ จี เราก็มาตรงนี้เลยเพราะว่าในอนาคตไม่แน่ว่าเขาอาจจะเปิดให้สมัครตรงกับ
อืม
Threads ก็ได้
อืม
สมมติว่าเราพี่จิระมี user อยู่ใน ไอ จี ใช่ไหมครับแล้วก็พี่ไม่ได้มาเปิด
อืม
Threads เนี่ย
อืม
คือทุกวันนี้เขายังคล้ายๆจองสิทธิ์ชื่อของอ่า user นะฮะชื่อ user ใน
อืม
ไอ จี ให้พี่จิระอยู่
อืม
ถ้าเกิดผ่านไปสัก สามสี่ เดือนแล้วเขาพบว่าโอเคมันมันนิ่งแล้วเขาอาจจะเปิดให้แบบสมัครตรงได้
อืม
ถึงถึงถึงอันนี้อันนี้เป็นการคาดเดานะถึงวันนั้นชื่อของเราก็อาจจะถ้าเราไม่มาจองอ่ะ
อ่า อืม ครับ
มันก็จะก็จะหายไปเราก็ลำบากเนี่ยครับมากขึ้น
ครับ มีข้อแนะนำให้ใช้งานอย่างไรบ้างในเบื้องต้นให้ได้ประโยชน์ที่สุด
คือผมว่าเราเอามาใช้สำหรับธุรกิจนะครับมาเปิดบัญชีเหมือนกับเป็นเป็นบล็อกอะฮะเป็นบล็อก
นะ
คือเรามีข้อมูลอะไรก็ตามที่เราไปโพสต์ใน Facebook Page นะครับเรายังไงก็มาโพสต์ในนี้ด้วย
อืม
เอาเอาง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับเหมือนเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่
อืม
คือบางทีเวลาเขาติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเป็นธุรกิจข่าวสารรอบโลกอะไรก็ตามเนี่ยเขาเขาใช้แพลตฟอร์มที่เป็น Threads หรือ Twitter อย่างเงี้ย
อืม
งั้นถ้าเกิดเขาเจอข่าวของเราสินค้าของเราโปรโมชั่นอะไรของเราเนี่ยผมผมว่ามันเราก็อาจจะได้ลูกค้าจากตรงนั้นนะครับ
อืม
นะครับงั้นเวลาเราขึ้นข้อมูลใหม่บนเว็บไซต์ของเราหรือเราทำโปรโมชั่นอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่แปลกเลยที่เรามา มามาใส่ใน Threads เนี่ย
ครับ
เพราะว่าความสามารถในการดูข่าวฮะของ user ใน Threads เนี่ยมันมัน คือเขาดูได้จำนวนมากเพราะข้อความมันมันจริงๆมันแค่บรรทัดสองบรรทัดเองฮะ
อืม อ่า
ครับมันมันมันลากผ่านแป๊บเดียวฟึบเลยฮะ
อืม
ครับมันมันไม่เหมือนแบบไปอยู่ใน Facebook นะครับซึ่งข้อความโดยส่วนใหญ่ตอนนี้มันจะมีเป็นภาพประกอบมีวิดีโอด้วยเสมออะไรเงี้ย
อืม
งั้นเราเราไม่สามารถที่จะดูข่าวสารต่างๆได้เยอะจนเกินไปอ่ะ
ครับ
นะครับ
ก็ใช้ประโยชน์ได้
ก็ผมว่าสำหรับธุรกิจใช่เลยมองมองใช้เป็นเหมือนกับว่า เป็น เหมือน Twitter ซึ่งจะมีโอกาสที่จะ ใช้ทำธุรกิจได้มากขึ้นนะฮะผมผมอาจจะพูดประมาณนั้นนะเพราะว่า
อืม
Twitter เดิมเราเรารู้สึกว่ามันไม่ไม่เหมาะกับการไปทำธุรกิจของเรา
อืม
เพราะผมว่าของ Threads เนี่ยไม่แน่อาจจะเหมาะกับการทำแต่สื่อเนี่ยสื่อมวลชนสื่อ Publisher Creator ต่างๆเนี่ย ผมว่าอันนี้ยิ่งยิ่งได้ประโยชน์เลย นะครับเพราะว่ามันเป็น ช่องทางในการ broadcast ในการ broadcast content ที่เป็น information นะฮะที่เป็น text ของเรา ครับ
หลายคนก็ถามคำถามนะโอ้เขาเป็นสมาชิกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Twitter ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะฮะเป็นสมาชิกโซเชียลมีเดียเยอะแยะแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยนะฮะแล้วมาเป็นเพิ่มอีกเนี่ยมันจะเสียเวลาเข้ามามันจะยุ่งยากขึ้นมากขึ้นไหมฮะ
คือผมว่ายังไม่ต้อง คือเราอาจจะต้องประเมินนะว่าเราเราจะต้องการเป็นเหมือนกับ คนที่เป็นผู้นำเลย เพราะว่าตลาดมันว่างอยู่
อืม
ผมเพราะว่าอันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เราเลือกได้
อืม
คือบางคนเนี่ยพี่สังเกตดูว่าอย่างแพลตฟอร์มตอน TikTok โตขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เข้าไปเรียกว่าเป็น early adopter นะครับ เป็นคนที่เข้าไปเล่นแรกๆนะฮะ
อืม อืม
แล้วเขาก็จับทางได้ เขาสามารถที่จะทำคอนเทนต์แล้วจน
อืม อืม
เป็นแบบเขาเรียกว่า creator ชื่อดัง แล้วก็ได้รายได้จำนวนมาก
อืม อืม
ขายสินค้าก็ได้หรือว่าเป็นเหมือนกับว่าเอาสินค้าคนอื่นมาแนะนำก็ก็ได้
ครับ
หลายคนก็ประสบความสำเร็จกับ TikTok จากการเป็นกลุ่มแรกๆนะฮะ
อืม
นะครับเออเหมือนเหมือนตอนสมัยยูทูบเบอร์อะฮะก็ก็จะมียูทูบเบอร์รุ่นแรกๆซึ่งโอ้โหทำเงินได้
อืม
เป็นจำนวนมากเงี้ย TikTok ก็เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นคล้ายๆหนังม้วนเดียวกัน
อืม
คือ Threads ก็อาจจะเป็นเอ่อแอปใหม่ที่ถ้าใครเข้าไปแล้วจับกระแสได้รู้ว่ามันจะทำงานยังไงมันเล่นเป็นเราก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ทำเงินได้เป็นกลุ่มแรกๆแต่แน่นอนอันนี้ก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้กับมันแล้วก็ดูพฤติกรรมว่ามันมีลักษณะการใช้งานยังไง
อืม ครับ
อันนี้คือแนวที่หนึ่งนะครับคือเข้าไปกระโดดแล้วก็โจนใส่วิ่งเข้าไปเลย
อืม
แนวที่สองคือว่าเอ้ยยังไงก็ดักไว้ก่อนก็คือว่ามาเปิดพื้นที่ไว้มาเปิด
อืม
account เปิดบัญชีไว้ใส่ข้อมูลไม่ต้องไม่ต้องทุ่มเทก็ได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ต้องใช้ทรัพยากรมากไม่ต้องใช้เวลาเรามากเราก็อาจจะเอาข้อมูลที่เราโพสต์ใน
กรอบไว้ก่อน อืม
Facebook Page เนี่ยคือคือมาโพสต์มันบ้างให้เขามันเหมือนมีความเคลื่อนไหวในระดับหนึ่งแล้วก็ค่อยๆรอดูเวลาไปว่าเอาไงดี
อืม
แต่ผมไม่คิดว่าเราอยู่เฉยๆเลยไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับมันก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแนวที่สามเนี่ยคือไม่ต้องไปสนใจมัน
อ่า
ไม่ต้องไปสนใจผมผมว่าแนวเนี้ยถ้าถ้าคนทำธุรกิจผมว่าไม่น่าเป็นทางเลือกที่ดี
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ต้องจ่ายตังค์หนึ่งล้านบาทเพื่อเข้าไปเปิดบัญชี
ฮะ
Threads เนี่ยครับ
ฮะ
เราไม่ได้ต้องใช้เวลาที่มี เยอะมากมันมันทำแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเราก็ได้บัญชีละ ครับ
เป็นของฟรีซึ่งเป็นช่องทางในการสื่อสารเบื้องต้นเลยที่เราสามารถทำได้นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าคุณยศถามนิดนึงว่าค่าย Google เนี่ยยังไม่ได้พูดถึงเขาจะทำไปด้วยไหมฮะคิดดูดูแล้วเขาจะสู้ไหมฮะในในแนวรบนี้
อ่าเนี่ยบทเรียนเนี่ยพี่ถ้าพี่จิรับจำได้ว่ามันต้องมีหนึ่งเดียวถ้าเป็นสิ่งที่เหมือนกันนะฮะก็คือว่าตอนที่
ฮะ
Facebook กำลังแบบว่าขยายอาณาจักรแล้วก็โอ้เกิดเขาเรียกว่า Network Effect แล้วอะทุกคนใช้
ฮะ
Facebook เพื่อนเราอยู่ใน Facebook แล้ว
อืม
พี่จำได้ไหมฮะ Google เคยเปิดตัว Google Plus นะฮะ
อ๋อ
เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เหมือนมาต่อกรกับ
ฮะ
Facebook เลยนะครับฟีเจอร์แบบโพสต์เข้าไป
ฮะฮะ
New Feed อะไรคล้ายกันมากเลยแล้วก็มีความแตกต่างเล็กน้อยเป็นเป็นเรื่องแบบเล็กน้อยแล้ว
อืม
Google นะพี่คือเป็นบริษัทที่ตอนนั้นใหญ่กว่า
อ่าใหญ่
Facebook ด้วยมีพละกำลังในการที่จะทำอะไรสิ่งนี้จะจ้างคนแพงแค่ไหนก็ทำได้หมดนะฮะเขาทำ Google Plus นะฮะแล้วก็เหมือนกับปลุก ปลุกปั้นเนี่ยฮะอยู่ประมาณหลายปีนะครับ
อืม
ท้ายสุดไม่เกิดอะ
ตายอ่า
ตายแล้วท้ายสุดก็ต้องประกาศยอมแพ้อ่าคือก็คือว่าถือว่ามันไม่ไม่
อืม
work ธุรกิจมันแพ้คือแพ้แพ้ก็ต้องเลิกเขาก็เลยปิดเลย นะครับอันนี้ก็เป็น
แล้วเขาก็ไปจับเรื่องของ
ประสบการณ์
YouTube ขึ้นมาวิดีโอ วิดีโอเป็นเรื่องหลักใช่ไหมฮะอันนั้นอยู่ได้
ผมว่า YouTube เนี่ยมันมันมันเด่นของตัว YouTube เองตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว เพราะ Google ไปซื้อ YouTube มาตอนที่เขาเหมือนจะเป็นดาวรุ่งอะครับ
ฮะ
ซื้อมาตั้งแต่หัววันเลย คือ YouTube นี่กำลังเริ่มบูมมา
ฮะ
Google ไปซื้อตอนนั้นประมาณผมจำได้ หนึ่งจุดหก billion นะครับ
อ่า
ประมาณโอ้โหเกือบหลายหมื่นล้านอ่ะผมผมว่ายังตกใจเลย
อืม
ทำไมธุรกิจที่มันไม่มีรายได้เลย สามารถโอ้โหมีการซื้อกันได้ขนาดนั้นแล้ววันหนึ่งก็ Google ก็ซื้อถูกก็ตัดสินใจถูกมากในในในสิบกว่าปีก่อนนู้นนะตอนนี้
ครับ
YouTube เขาถือว่ามีเอกลักษณ์นะฮะ
อืม
เออ YouTube เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอซึ่งผมว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในในโลกเลยฮะ
แต่แต่แต่ Facebook ก็พยายามสู้ในเรื่องของแพลตฟอร์มวิดีโอด้วย
นะ ก็สู้ไม่ได้ไงก็สู้ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่
ก็ยังไม่ได้เป็น สู้ไม่ได้ อืม
ใช่ครับ Facebook ก็พยายามจะมาทำวิดีโอถ้าสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยอ่า video first เลยฮะโพสต์อะไรวิดีโอเข้าไปใน
อืม
Facebook อาจจะได้รับแบบคะแนนแบบนิยมมากเลย
อืม
คือคือจะมีคนเห็นจำนวนมากก็พยายามทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย Facebook ยังยังสู้ไม่ได้เลยฮะ
อืม
YouTube นี่ strong มากคือเห็นว่ามันมีเอกลักษณ์อ่ะทุกวันนี้มีแอปคู่แข่งเบอร์สองรองจาก
ครับ
YouTube ผมว่าไม่มีนะไม่มีนะ
จะมีก็
TikTok เนี่ยเป็นสายพันธุ์ใหม่ TikTok เป็นพันธุ์ใหม่เหมือนอาหารอีกประเภทหนึ่งอ่ะ
อืม อืม
ที่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ TikTok เป็นเป็น short video อ่ะ
อืม
มันก็เลยเกิดขึ้นมาได้ไง
เดิมมันมี Vimo Vimo ใช่ไหม
อ่า
Vimo
อ๋ออันนั้นก็ไม่ไม่ไม่ mass
เงียบไปแล้ว ไม่ไม่ไม่เกิดไม่
อืมอันนั้นเป็นเฉพาะทางไปละไปสำหรับคนที่เป็นพวกแบบดีไซเนอร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับดังนั้นแอปโซเชียลมีเดียมันมันต้องเป็นในเฉพาะด้านของมันอันนั้นต้องใหญ่ต้องใหญ่ไปเลย
อืม อ่าอ่า
คือเบอร์สองนี่แทบแทบต้องฉีกไปในด้านใดด้านหนึ่งฮะ
ครับ
อืมผมผมก็คิดว่าครับ
ครับวันนี้ก็ คิดต่อได้ฮะ
อ๋อผมผมก็คิดว่าตัว Threads เองเนี่ยก็น่าลุ้นนะฮะน่าติดตามอ่ะผมไม่มีใครฟันธงได้ว่าเขาจะเกิดมาแทน Twitter ได้จริงไหม
ครับ
คือแต่ผมคิดว่ามันมันมันอยู่คู่กันไปไม่ได้มันอยู่มันเหมือนมันเหมือนอีกอันหนึ่งแพลตฟอร์มแชทมันก็อีกอันหนึ่งใช่ไหมครับแชทในประเทศไทยไลน์เป็นหนึ่งเดียว
อืม อืม อืม
เป็นเบอร์หนึ่งถูกไหมฮะ
อืม
เบอร์สองเนี่ยไม่ไม่มีเลยนะครับ
ไม่เกิดอ่า
เดี๋ยวนะไม่มีเลยนะครับเห็นไหมฮะว่าเราไม่สามารถมีแต่ที่ต่างประเทศไลน์ก็ไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ
อืม อ่า
งั้นทุกวันนี้ไลน์ไม่สามารถไปโตเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศอื่นๆได้เลยนะครับยังได้เฉพาะประเทศที่เขาเริ่มต้นแล้วก็ชนะเป็นเบอร์หนึ่งยึดหัวหาดได้เขายังอยู่ได้ยังยังถืออยู่ได้ที่อื่นมันจะเป็น
WhatsApp อืม อืม อืม
WhatsApp ฮะมันจะเป็นแอปแชทตัวอื่นเนี่ยในโซเชียลมีเดียมันมันโหดร้ายถ้าเกิดแข่งกันเนี่ยมันต้องเอาให้ชนะกันไปแพ้ไปข้างหนึ่งเลย
อ่า อ่า ครับ
ครับ
บทสรุปคือผู้ชนะน่าจะมีเพียงหนึ่งเดียวแต่ว่าในกระแสของการ
Winner take all
winner take all
ใช่
แต่ว่าในกระแสที่กำลังแข่งขันกันอยู่เนี่ยคุณสยศแนะนำว่าผู้ประกอบการควรจะใช้มันให้เป็นประโยชน์อย่าไปตกกระแสนะไม่ว่าเขาจะชนะหรือแพ้เข้าไปร่วมมีส่วนร่วมกับเขาก่อนนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ได้ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาติดตามกระแสเหล่านี้กันใหม่กับคุณทรงยศนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณทรงยศครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ